ประกาศ ขณะนี้ขบวนรถไฟแห่งความฝันกำลังเทียบชานชาลาที่ ห้า ถนนแสงสี ตำบลหาดใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอเรียนเชิญท่านผู้โดยสารทุกท่าน ขึ้นขบวนรถไฟแห่งความฝันไปพร้อมๆกัน ใน สาม สอง หนึ่ง
เส้นทางแห่งฝันยาวไกลเส้นทางที่รักรถไฟขบวนแห่งฝันจะพาให้เราข้ามผ่านอีกไกลแค่ไหนปลายทางอาจจะเพียงความว่างเปล่าไม่มีใครรู้เธอยังจะไปด้วยกันหรือเปล่า ก้าวเดินด้วยใจที่ยังเชื่ออยู่ไม่รู้ปลายทางนั้นไกลเท่าไรก็ยังคงออกตามหาหัวใจที่มันล่องลอยสู่ดินแดนแห่งความฝันที่มันยิ่งใหญ่ก็ไม่รู้ปลายทางนั้นไกลเท่าไรมุ่งต่อไปจะดีร้ายที่ปลายทางเพียงผู้เดียวที่จะรู้คือเธอแค่เธอมีเพียงเธอแค่เธอคือเธอ